สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วนะคะ ในช่องแม่โรสพาแซ่บคือเก่าค่ะตำหอยแครงค่ะพี่น้อง เมนูประจำช่องอีกแล้วค่ะ มาค่ะตำหอยแครงกับผักขา ยอดผักขา มากินแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ เมนูมักเนาะพี่น้อง เมนูมักอีกแล้ว แซ่บ ซื้อมาร้านประจำเนาะค่ะ มื้อนี้ตำพริกดิบเด้อค่ะเด้อ พริกแห้งเบิดว่าซั่น แซ่บคือเก่า ถั่วงอก ขนมจีน ขนมจีนแม่โรสเองเด้อค่ะเด้อ สนใจสั่งซื้อทักแชทนะคะ ผักกันจองลวก เข้ากันคัก <coughs> กินกับอันตำบักหุ่งไหมคะ ผักกันจองลวกไหม หิวข้าว ลืมกินผักบุ้ง กินตำบักหุ่งกับตำบักหุ่งแซ่บเด้อค่ะ คัก แซ่บแฮง <coughs> พอแล้วค่ะ เดี๋ยวค่อยไปเล่มต่อ